เพิ่งกลับมาจากขายของก็ร้องเลย หิวหิว พูดว่าอะไร ฮะ พูดว่าอะไร ฮะ
ชื่อห้อย
ชื่ออะไร
ชื่อห้อยค่ะ
ใช่เบงกอลไหมเนี่ย หืม
เป็นแมวจรประจำหอ
ใช่เบงกอลไหม บอกมาสิ เจ้าคือสลิดหรือเจ้าคือเบงกอ
เนี่ยเดี๋ยวก็ผลิตทายาทมาอีกแล้วเนี่ย
ผลิตเก่งจริงๆ
ไม่เลี้ยงเองหรอก ทำอย่างนี้เนี่ย
ร้องว่าอะไร หืม ร้องว่าอะไร ร้องเป็นภาษาไทยดิ จะได้ฟังรู้เรื่อง
ห้อย ห้อย
หิวแล้วใช่ไหม ไปเอาอาหารมา มาร้องกวนคาง มาอ้อน ตลอด หืม เดี๋ยวดิใจเย็นๆเพิ่งมาถึงเนี่ย เดี๋ยวใจเย็น เพิ่งมาจากขายของเนี่ยใจเย็นเดี๋ยว รู้แล้วว่าหิวอ่ะ อ้อนใหญ่เลย อ้อนใหญ่เลย ใจเย็นๆ อ้อนใหญ่เลย เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ กำลัง มาอ้อน โดงตูดใส่อีก เดี๋ยวรออาหารรออาหารแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวรอแป๊บนึงแป๊บนึง เร็วๆหน่อยใจจะขาดแล้ว หิวแล้ว หิวแล้ว ใจจะขาดแล้ว อ่ะกินข้าว
กินไม่ห้อย
หิวก็กิน อย่าเลือกกิน กินซะ มีอะไรก็กินไป กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน ไม่ หันตูด อายกล้องนี่ อายกล้องนี่ ถ่ายวิดีโอหน่อยเดียวอายกล้องนี่ อายกล้องนี่ กินซะ มีอะไรก็กินไปนะ อย่าเรื่องมาก รู้ไหม เดี๋ยวไม่รักนะ